โอเคครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่ในช่องของ LuckyRoom อะสำหรับวันนี้ครับผมมาอยู่ใน pg เช่นเดิมครับผม Ganesha Gold ก่อนจะเข้าสู่ในตัวเกมนั้นเราก็มีอะไรมาฝาก
ทู ทู Win เว็บตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีครบจบในที่เดียว นึกถึงความสนุก นึกถึง ทู ทู Win
อ่ะค่ายดีทีเด็ดครับที่นี่ ไม่รอไม่ได้แล้วมาเข้าสู่ในตัวเกมเลยแล้วกัน ก่อนอื่นที่เราจะทำก็คือเลือก bet ครับผม เกมนี้ก็เป็นห้าแถวเนาะ ห้าแถวก็หาตัวอันนี้เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ต้องใช้แค่ประมาณสามตัวประมาณนี้ มา เปิดเทอร์โบครับผม ดอกนี้เป็นเก่าซะหน่อยเนาะ โบ๊ะให้ดอกแรกไป เริ่มครับผม เอ้า อะไรครับเนี่ย ดอกแรกก็มาเลยเหรอ ฮะ ฮะ เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ยเวอร์วังอลังการไปแล้ว ทำมั่วทำซั่วไปหมดฮึมลงล็อกดีขนาดอะไรวะ อย่างนี้ต้องเพิ่ม bet ซะหน่อยแล้วมั้ง เออ มั่วซั่วตัวเหลิงไปเลยโดนทีเด็ดทีดังเฉยเลยวะ เอ้ย ไม่มีลูกฟุกเลย นี่เอ้ย มีแต่ลูกฟุกไม่มีลูกอะไรนี่เลย ลูกลงลูกเล่นลูกชนไม่มีเลย ได้แค่ฟุก เออ นะ กดกันต่อไม่รอแล้วนะ แบบนี้ละแม่จะว่าแน่นอน โดนมั่วๆซั่วๆแบบนี้แม่ไม่ชอบเลยเพราะว่าแบบไม่ได้ลุ้นไม่ได้ร้องไม่ได้โดนสักทีนั่นโดนอีกแล้วรางวัลก้อนใหญ่ก้อนโตโอ้โหรางวัลเมกะมาอีกแล้ว เอ้ยวะได้เรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วแบบนี้ บอกแล้วมันมีแต่ลูกฟุกไอเนี่ยมาขอแบบเข้า free spin สักทีนึงแล้ว scatter สักสองสามตัวแล้วสามตัวลงมาทำไมเองมีแย่แน่นอนงานเนี้ย เออโบ๊ะให้โบ๊ะอีกทีนึงโบ๊ะอีกทีนึงขมิ้นทาเกลือ หอมกันไว้นี่ล่ะอืมโอ้เอาโดนอีกแล้วเฮ้ยเป็นเรื่องอีกแล้ว โดนแต่ข้างนอกบอกข้างในเป็นทีไม่ได้โดนสักทีเลยไม่เป็นไรเพิ่ม bet อีก อัดมันเข้าไป อัดมันหนักๆเออสองสี่ศูนย์มา ไม่อยู่ก็รอด เฮ้ย ไม่รอดก็อยู่ เฮ้ย ผิดมั่วซั่วไปหมดแล้วโดนเดี๋ยวทีนึงโอ้โหดอกนี้ มาแบบรัวๆหมื่นหก อะไรครับเนี่ยอะไรมันจะฟุกขนาดนั้นลูกฟุกอย่างเดียวเลยเอ้ย หรือว่ามันเป็นของดีที่เด็ดหรือเปล่าอันนี้ มันต้องเป็นของดีที่เด็ดแน่ๆเลยไม่งั้นมันไม่มาโดนอะไรบ่อยๆขนาดนี้หรอกโอ้โหแสดงว่าวันนี้มันเป็นวันของเราแน่ๆเลยว่ะเฮ้ย เก็บเงียบเลยแบบนี้อย่าไปบอกใครก็แล้วกัน ว่าที่เนี่ยคือที่ไหนเอออยากรู้ตัวได้คอมเมนต์มาก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ดอกนี้ไม่มีอะไรมาก หาสาระได้สาหร่ายมีแต่ลูกฟุกอย่างเดียวเลย เออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปครับ บ๊ายบาย